มันเท่อยู่แล้วแบบ
จะได้แบ่งล็อกเอาตรงไหนบ้าง
คนอ่ะ คนแม่งไม่
ใช่เพราะว่าพอร้านเยอะอะมันจะเป็นอีก มันต้องเซ็ตพอเซ็ตแล้วเราจะได้บอกว่ามันควรวันนั้นมันควรจะยังไงตรงนี้ไม่มีโต๊ะเพราะเดี๋ยวเอาโต๊ะมาแล้วไม่มีที่นั่ง
ใช่
มันจะยังไงต่อ
จะเอาอะไรบ้างดีกว่า จะเอาร้านตัดผมหรือจะเอาไวนิลด้วยเอาเบอร์เกอร์เอาอะไรบ้างดีกว่ามีกี่อย่าง
ใช่
เอาไวนิลก่อน ความคิดกูนะ ก็เป็นไวนิลไอ้ backdrop เราก็ไวนิล
ไม่ใช่เอาเขามาเขาก็ไม่ทำเหี้ยอะไรทั้งคืน backdrop อยู่ฝั่งนี้ ใช่ปะ
ถ้าตรงเนี้ยมันจะถ่ายพอปะวะ
มันจะกั้น มันก็กั้นอยู่อะ
มันจะกั้นทางเดินคนด้วยหรือเปล่า
เพราะคนจะถ่ายรูปขายบัตรอยู่ตรงนี้ แล้วคนถ่ายรูปตรงนี้มันก็แปลกๆ
อ่า